กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับมีพระเครื่องมาแบ่งปันครับพี่หลากหลายรายการนะครับพี่นะฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทรไลน์ ไอ ดี นะครับเบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจแอดเบอร์โทรขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับนะทุกรายการเลยนะครับนะวันนี้มีมาแบ่งปันครับพี่นะครับราวๆยี่สิบกว่ารายการ นะครับน่าสนใจรายการไหนก็ลองดูนะครับติดต่อขอรูปภาพเพิ่มเติมมาได้เลยพี่ อ่ะนะครับผมนี่วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะพี่นะรายการแรกครับพี่ รายการแรกครับพี่เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาออกโซนน้ำมันต่างอิ้วสีเข้มๆครับพี่เนื้อหาหนึบนุ่มครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง นะครับนะพี่นี่องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่โอ้นี่เดินทางทั้งวันนะพี่นะขับรถแย่เลย นะครับนะขับรถแย่เลยพี่นะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับเนื้อหามวลสารครับนี่แตกลายงาสวยๆครับ นี่ครับพี่โอ้โหนะครับนะ มวลสารสวยๆนี่ครับพี่ หมายเลขหนึ่งครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับนะเนื้อหานึบสวยเลย อ่ะนะครับหน้านี่ ห้าร้อยบาทครับพี่ อ่ะหมายเลขสองครับ หมายเลขสองครับพี่ออกเป็นโซนเนื้อขาวๆนะ นี่ครับพี่อันนี้ออกโซนออกไปทาง อ่าปูนเปลือกหอยนะครับมีความขาวมีความหนึบแก่ง นะครับพี่นะ นี่ครับเนื้อหาออกไปทางหนึบแก่งนะครับมวลสารนี่พี่ นะครับหมายเลขสองครับพี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง นะครับเนื้อหาสวย นะครับเก่าถึงยุคครับพี่ลักษณะนี้ครับนี่ หมายเลขสองครับพี่ เนื้อหาหนึบสวยๆครับ รอยแยกรอยแตกธรรมชาติครับพี่หมายเลขสอง นะครับนี่ เอาห้าร้อยบาทครับพี่หมายเลขสอง หมายเลขสามครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นะครับพิมพ์นิยมวัดบางคลาน นะครับเรือโลหะทองผสมสวยเก่านี่ครับตัดช่อตกแต่งระบายครับพี่ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยม นะครับเนื้อโลหะสวยจัดปี๊ดปาร์ตเลยพี่ตรงนี้ นะครับเนื้อโลหะสวยจัดปี๊ดปาร์ตหนึกหนึกเลยนี่ดูนี่อ่านะครับนะ ขึ้นเป็นเจ็ดเลยนะครับนะขึ้นเป็นเจ็ดเลยครับพี่ ตามซอกครับนี่อ่าตามซอกนะครับนี่มีคราบนะครับดำๆน้ำตาลน้ำตาลนะครับนะ อกด้านขวานูนใหญ่ครับ สวยๆครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่องค์นี้ก้นสวยนะ ลองตะไบห่างๆครับพี่ เนื้อโลหะสวยครับเป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับพี่นะรายการที่สามพี่น้องขอแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ หมายเลขสี่ หมายเลขสี่เป็นเหรียญสแตมป์องค์พ่อจตุคามรามเทพ ปีสามศูนย์ปีเถาะนะ เนื้อทองแดงไฟไฟเก็บพระสวยมากครับพี่ตรงนี้ครับนี่ครับพี่ดูเส้นขีดเส้นข่วนครับ เป็นเหรียญสแตมป์นะครับนะเป็นเหรียญสแตมป์ อันนี้สภาพสวยเดิมสวยแชมป์เลย นะครับนะเอานี้เขาเรียกสภาพสวยเดิมสวยแชมป์นะครับนี่พี่นะครับดูในร่องเนี่ยเป็นเส้นเสี้ยนเป็นเส้นขนเลยนะพี่นะในร่อง นะครับในร่องตัวอักขระยันต์เนี่ยนะครับพี่ นี่ นะครับเป็นเสี้ยนเลยนะครับนะนี่ สวยคมครับเป็นเหรียญองค์พ่อนะเหรียญสแตมป์องค์พ่อจตุคามรามเทพครับปีสามศูนย์ปีเถาะ เหรียญรูปทรงสี่เหลี่ยมนะ โอ้โหครับพี่ สภาพสวยแชมป์เดิมนะครับพี่นี่สภาพสวยแชมป์เดิมครับเส้นขนแมวคนควรโอ้โห ทั่วทั้งองค์นะครับใบหน้าติดชัดเจนทุกองค์เลยนะพี่นะ หมายเลขสี่ขอเจ็ดร้อยบาทครับพี่นะครับขอเจ็ดร้อยบาทนะครับนะหมายเลขสี่อุ้ย นะครับสวยเดิมนะพี่นะนี่หมายเลขสี่ หมายเลขห้านะครับนี่หมายเลขห้าเป็นเหรียญเก่าโบราณนะครับนะ เนี่ยนะครับเป็นเหรียญเก่าโบราณเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรนะเดี๋ยว หลวงพ่อวัดหนองแขมน้องลืมไปแล้วเดี๋ยว นะครับเป็นเหรียญโบราณเก่าสวยเลยครับพี่องค์นี้ครับนี่ เป็นเหรียญหูเชื่อมขวางนะ นะครับเป็นเหรียญข้างกระบอกหูเชื่อมขวาง นะครับวัดหนองแขมนะพี่นะเดี๋ยวหลวงพ่ออะไรน้องจำไม่ได้แล้วพี่นะครับเจ้าของพระเขาบอกมาอยู่นะพี่นะเจ้าของนะครับพี่ท่านนี้เขาบอกมาอยู่เดี๋ยว นะครับน้องก็จำได้ไม่หมดทุกสายนะพี่นะแต่เป็นเหรียญสวยเก่าเนี่ยน้องดูสภาพ นะครับที่นะพอไปได้นะครับแบ่งปันกับพี่ๆครับพี่ นะครับเหรียญหลวงพ่อเลยนะเดี๋ยวน้องทราบน้องก็บอกนะพี่นะแต่อยู่วัดหนองแขมอยู่กทมเขตกทมนะครับเป็นเกจิ นะครับเขตกทมเหรียญเก้าสองสี่หกแปดพี่ เส้นสายสวยคมจัดนะครับนะ ทองแดงกะไหลครับนี่ สวยเดิมๆเลยครับพี่ วัดหนองแขม เอาแปดร้อยบาทพี่หมายเลขห้านะครับแปดร้อยบาท หมายเลขหก หมายเลขหกพระสมเด็จ นะครับพิมพ์อกกระบอกเนื้อหนึบแก่ง นะครับองค์นี้เป็นอกกระบอกเนื้อหนึบแก่งนะครับนี่โอ้นะครับแตกสวยๆดูมวลสารนะพี่ มวลสารสวยๆหนึบแก่งๆนะครับนะองค์นี้ครับพี่หมายเลขหกครับ เป็นวัดระฆังเนื้อมวลสารหนึบแก่งแตกลายงาสวยๆนะครับนะ โอ้โหครับพี่องค์นี้ครับ ห้าร้อยบาทครับพี่พระสมเด็จนะครับนะพิมพ์ใหญ่อกกระบอกครับพี่หมายเลขหก เอาห้าร้อยบาท ต่อไปหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดสวยแชมป์เหรียญพัดจีน นะครับโป๊ยเซียนเนื้อทองแดงปีสี่ห้าวัดจุฬามณี เหรียญยอดนิยมสวยเดิมนะครับพี่นี่ปีสี่ห้าครับ โอ้โหครับพี่เหรียญนี้สวยแชมป์นะพี่นะต้องบอกว่าสวยแชมป์เลยพี่นะครับเส้นสายคมดิกเลย นะครับตัวเป็นแท่งเลยนะพี่นะเขาเรียกเหรียญพัดจีนนะอะไรนะเหรียญพัดจีนพัด พัดโบกโป๊ยเซียนอะไรสักอย่างนะพี่นะเนี่ยปีสี่ห้าครับพี่ นะครับมีโค้ดอู่เด้งๆนะพี่นะเป็นโค้ดของวัดจุฬามณีเลยนะพี่นะเนี่ยนะครับเป็นสไตล์แบบ นะครับโค้ดที่มีท้าวเวส โอ้พี่แล้วดูเส้นเสี้ยนครับนี่ เหรียญพัดจีนครับพี่สวยดั้งเดิมเลย ปีสี่ห้านะครับนะปีสี่ห้าครับพี่เอาเจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะครับนะเหรียญพัดจีนครับพี่ ปีสี่ห้าวัดจุฬามณีนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทพี่หมายเลขเจ็ดครับ หมายเลขแปด หมายเลขแปดเป็นพระสมเด็จนะครับนะองค์นี้เป็นพระกุสมเด็จ นะครับองค์นี้เป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับนะ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่เนื้อเก่ากึกเลยพี่นะครับมีคาบกุครับนี่ องค์นี้มีคาบกุนะครับนะ เนื้อหาเก่าแห้ง นะครับสวยเดิมเลยพี่ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมพี่โอ้โหสภาพสวยมากนะครับนะสภาพสวยเลยสมบูรณ์นะครับพี่นะสวยสมบูรณ์นะ เนื้อหาเก่าแห้งมากครับพี่มีคราบกุ เอาห้าร้อยบาทพี่หมายเลขแปดครับ หมายเลขเก้า หมายเลขเก้าพระสมเด็จ นะครับวัดระฆัง องค์นี้เนื้อหามวลสารสีเข้มนะพี่นะออกโซนน้ำมันต่างอิวเยอะๆหน่อย นะครับแตกลายงาเนื้อหนึบหนึบครับพี่ องค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีนะพี่นะนี่เป็นพิมพ์ทรงเจดีโอ้โหมวลสารนะพี่ เนื้อหนึบหนึบครับ พิมพ์ทรงเจดีย์วัดระฆังนะครับนะ รอยแยะรอยลานตามขอบขอบครับพี่ นะครับธรรมชาตินะครับนะ โอ้โหครับพี่องค์นี้ เหนือหนึบหนึบหมายเลขเก้าพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับนะเอาห้าร้อยบาทนะครับหมายเลขสิบ หมายเลขสิบเป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับพี่นะพิมพ์ใหญ่อกกระบอกครับพี่ องค์นี้เนื้อหานะครับนะหนึบแก่งครับพี่ องค์นี้เนื้อหาหนึบแก่งนะครับนะ นี่ครับ เนื้อหาสุดยอดสวยๆครับพี่นำมาแบ่งปันกับพี่ๆนักสะสมนะครับทุกๆท่านเลยพี่ นะครับโดนใครสนใจก็ลองดูนะพี่นะโดนทางใครนะครับพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจะเริ่มจัดส่งของนะพี่นะที่นัดกันไว้นะครับพี่นะ แต่รายงานสวยๆครับพี่เนื้อหนึบแก่งครับองค์นี้ครับพิมพ์ใหญ่ นะครับอกกระบอกวัดระฆังนะพี่นะเอาห้าร้อยบาทพี่หมายเลขสิบครับ หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบเอ็ดเหรียญเก่าโบราณห่วงเชื่อม ข้างกระบอกนะครับ หลวงพ่อโบสถ์น้อย วัดอมรินทารามวัดบางหว่านะครับนะ โอ้โหพี่นี่ดูเส้นสายยันเกยทับกันเลยนะครับนะเนี่ยเส้นสายยันเกยทับกันเลยพี่ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อย วัดอมรินทาราม นะครับเป็นวัดบางหว่านะครับเนื้อทองแดงกะไหล สภาพผ่านการใช้มาบ้างครับพี่แต่ยังสวยคมนะเออนะครับแต่ยังสวยคมพี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงเก่าเลยนะ นะครับฐานเถินนี่พี่นะครับฐานนั่งเนี่ยโอ้โหเป็นแท่งเลยนะครับนะเป็นแท่งเลย นะครับเส้นสายอักขระยันต์นี่เกยทับกันแทบทุกตัวนะพี่นะเนี่ยเกยทับกันแทบทุกตัว นะครับส่องให้เห็นนะพี่นะครับนี่บริเวณฐานนี่มีเส้นขีดครับพี่ นะครับมีเนื้อเกินนะครับนี่บริเวณนี้มีเนื้อเกินครับพี่ หมายเลขสิบเอ็ดเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยแปดร้อยบาทนะครับนะ หมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสองเป็นพระสมเด็จ พิมพ์เส้นด้าย เนื้อแห้งเก่าครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายบางขุนพรหมนะครับนะ เนื้อมีความแห้งเก่า นี่ครับพี่ พิมพ์เส้นได้ครับสวยสมบูรณ์ครับพี่ เนื้อหาแห้งเก่ามีคราบกุนะครับนี่มีคราบกุเหมือนมีรอยน้ำผ่านอะไรนะ นะครับแต่ตอนนี้สภาพแบบพระมีความแห้งแล้ว นะครับผ่านการเวลาพี่ตรงนี้สวยสมบูรณ์ นะครับสวยสมบูรณ์เลยพี่นะเป็น พิมพ์เส้นได้บางขุนพรหมครับพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับหมายเลขสิบสองครับ หมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบสามรูปหล่อโบราณ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายคว่ำนะ องค์นี้ครับพี่ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายคว่ำ สภาพผ่านการใช้มานะครับเนื้อหาเปิดๆนะครับนะ เป็นหล่อโบราณประกบบล็อก นี่พี่นะครับรอยตะไบร่องลึกๆหยาบๆครับ การตกแต่งนะครับนะเวลาถอดบล็อกเสร็จนะครับนะนี่รอยตะไบแทบทั่วองค์พี่ดูร่องนี่มันเริ่มเลย นะครับสามชายคว่ำหลวงพ่อเงินนะครับนี่พิมพ์ขี้ตานะครับ เอาหกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทสภาพพอสวยนะพี่นะแบ่งปันไปพี่นะครับสภาพพอสวย นะครับเอาหกร้อยบาทพี่หมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบสี่ เหรียญนั่งพานฉลองอายุครบแปดรอบปีสองพันห้าร้อยสิบแปดหลวงปู่ทิมมิสริโกวัดละหารไร่จังหวัดระยอง เพิ่งเคยผ่านหนึ่งเหรียญแรกครับพี่องค์นี้โอ้โหนี่ นะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมครับแปดรอบ โค้ดเด้งบังนี่อ่าโค้ดแบบเด้งๆนะครับนะ อักขระยันต์เส้นสายนะครับต่างๆครับพี่นี่ดู นะครับบ้านหลวงปู่ทิมนี่น้องได้มามีพระสมเด็จนะพี่นะมีนางพญาอีกหนึ่งองค์พี่นะครับเดี๋ยวให้รับชม นะครับเป็นพระชุดใหม่เข้าทั้งหมดนะครับพี่นะนี่โอ้โหสวยจัดนะครับ เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับนี่อายุ ฉลองครบอายุแปดรอบนะปีหนึ่งแปดครับพี่นี่ เหรียญสวยเดิมเก่าครับพี่โอ้โหองค์นี้ นูนเลยนะครับพี่นะนูนเลยรอยต่อโค้ดพี่ เส้นสายสวยคมมัคคลยันสวยคมนะพี่นะนี่วัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ อ่า หมายเลขสิบสี่พี่เอาแปดร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงปู่ทิมนะ นะครับแปดร้อยบาทที่น้องเปิดนี่คือจะ ราคาใกล้เคียงนะพี่นะน้องได้กำไรไม่มากนะครับพี่นะแบ่งปันกันไปแล้วกันนะครับนะ ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบห้าครับ หมายเลขสิบห้าเป็นพระนางพญาเนื้อดินพิษณุโลกมีคราบกุดินเก่า นะครับองค์นี้พิมพ์ทรงเทวดาพี่เนื้อออกเขียวๆนะ นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยส่งไปเนี่ยนะครับเนื้อออกเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลนะพี่นะลองดูนะเขาเรียกเนื้ออะไรนะพี่แบบเนี้ยนะครับแต่เป็นเนื้อดินแต่สีมันแปลกๆนะครับนะ นี่ครับพี่ นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ทรงเทวดานะครับเนี่ยข้างบนเนี่ยนะครับลักษณะเขาจะเหมือนใส่หมวกนะพี่นะและซอกแขนตรงเนี้ยจะโก่งออกผิดจากพิมพ์อื่น นะครับพี่ นี่ครับพิมพ์ทรงเทวดาเนื้อดินแห้ง ไม่กวดลอยๆพี่เอาห้าร้อยบาทพี่หมายเลขสิบ เท่าไหร่แล้วพี่นะครับหมายเลขสิบ อ่า สิบสี่ใช่ไหมพี่ สิบห้าพี่อ่ะหมายเลขสิบห้าเอาห้าร้อยบาท หมายเลขสิบหก หมายเลขสิบหกพระสมเด็จพิมพ์ปกโพ วัดระฆังครับพี่องค์นี้พร้อมตลับหนึ่งใบนะครับนะ เนื้อหาหนึบแก่ง นะครับเป็นพิมพ์ปกโพเก้าใบนะครับนะพี่องค์นี้ครับ ฝั่งละเก้าใบนะครับพี่นะเป็นพิมพ์ที่นะครับเนี่ยนักนะครับสะสมเนี่ย อ่าสะสมกันนะครับพี่นะเป็นพิมพ์เก้าใบเป็นสิริมงคลนะครับพี่นะรวมกันก็ยังไงก็ได้เก้าพี่นะครับฝั่งละเก้าก็สิบแปด สิบหนึ่งบวกแปดก็เก้า นะครับนะนี่ นะครับเนื้อหานึบแก่งนะครับพี่นะแตกลายงานะครับนี่ มีลานปกติครับพี่เม็ดมวลสารเป็นก้อนเลยนี่ วัดระฆังพิมพ์ปกโพเก้าใบครับนิยม สวยๆอ่า หมายเลขสิบหก ห้าร้อยบาท หมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบเจ็ดมาพร้อมตลับนะ นี่ นะครับองค์นี้มีคราบกุเก่าเนื้อหนึบๆนะพี่นะนี่น้องว่ายุคต้นเลยพี่ นะครับนะมีคราบเก่าๆดำๆเงี้ยพี่นะครับน่าจะเป็นยุคต้นเลยนะ นี่ครับ น้องสันนิษฐานที่น่าเท่าที่น้องมองพิมพ์นะ น่าจะเป็นพิมพ์ทรงเจดี นะครับนะพิมพ์ทรงเจดีวัดระฆังครับ โอ้โหพี่แล้วดูร่องแขนนี่ แต่ตรงนี้เหมือนจะมีคราบกุนะพี่นะเนี่ยลองพิจารณาดูครับพี่อ่ะ นะครับเนื้อหาเก่าๆอย่างนี้นะพี่อ่ะ โอ้โหนะครับส่องแล้วเพลินนะพี่นะส่องแล้วเพลินนะพี่ถ้าเนื้อหาเก่าลักษณะนี้ นะครับ นี่ครับพี่ใส่ตลับให้เรียบร้อยครับพี่ตอนแรกเขามีตลับมานะพี่นะน้องแกะไป นะครับเนี่ยน้องมีตลับอย่างนี้ประมาณสี่ห้าใบ นะพี่นะน้อง นะครับเนี่ยซื้อมาพี่สั่งมานะครับลองใส่ดูเข้าสวยครับพี่ นะครับมีเฮียท่านหนึ่งบูชาไปละ นะครับ ใส่แล้วเข้ากันนะพี่นะเป็นตลับเนี่ยอันนี้พิมพ์ทรงเจดีย์วัดระฆังพี่นะครับเอาห้าร้อยบาทละกันนะครับพี่นะ อ่ะ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ หมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบแปดเป็นเหรียญรัตโตนะครับนี่ พระครูยานวิราชนะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีหนึ่งหกครับ นี่ นะครับปีหนึ่งหก นะครับนี่เป็นบล็อก หนึ่งตันหกชิดไหมหัวหัวตันหกชิดนะครับนะจะมีหนึ่งกวงหก หกอะไรนะพี่นะก็เรียกหก หกห่างหกชิดอะไรนะพี่นะดูตัวหนังสือครับพี่นี่ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเหรียญรัตโต สวยเดิมทองแดงลมดำครับนี่ สภาพแชมป์วิบวับครับเนี่ยสภาพแชมป์ ปีหนึ่งหกนะครับสายเหนียวเมืองเพชรนะนี่สายเหนียวเมืองเพชรบุรีครับ โอ้โหดูตัวอักขระยันสวยจัดนะพี่นะตัวอักขระยันนินูนเกยทับกันมั่วเลยนะ นี่ นี่นะครับนะนี่จะว่าไปนะพี่นะนี่ดูเกยทับกันนี่นะครับ อ่าปีหนึ่งหกเหรียญรัตโตหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นี่ครับพี่สวยนะเนี่ยพี่อ่ะน้องเปิดแปดร้อยแล้วกันนะพี่นะใครมีราคาก็ลองดูนะพี่นะน้องเปิดแปดร้อยแล้วกันนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับสภาพสวยเลย นะครับแปดร้อยบาทหมายเลขสิบแปดหมายเลขสิบเก้า หมายเลขสิบเก้าจะเป็น เกศบัวตูมหูขีดนะ นะครับน้องมองเป็นเกศบัวตูมหัวขีด เนื้อหนึบแก่ง หูขีดสองหูนะครับนะนี่ นะครับเกศบัวตูมหัวหูขีดสองหู นะครับเนี่ยฐานเป็นเส้นเนื้อหนึบแก่ง สภาพเก่าสวยนะครับนะนี่ อ่านะครับนี่มาแบ่งปันกันนะพี่แบ่งปันนะ เป็นเกศบัวตูมสองหูขีดนะครับนะเนื้อหนึบแก่งสวยครับพี่เอาห้าร้อยบาทนะหมายเลขยี่สิบครับ หมายเลขยี่สิบนะครับนะ หมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะเหรียญอุปชาคงวัดบางกระพร้อม อายุครบเจ็ดสิบเจ็ดปีครับพี่ เหรียญเป็นเหรียญแปะทองเก่า นะครับด้านหลังนี่เหมือนมีการทารักด้วยนะนะนะครับนะ นี่ครับพี่เป็นก้อนเลยนะพี่นะนะ นะครับและเอาไม่ออกแล้วมีการแปะทองเก่าซ้ำเข้าไปนะพี่ นะครับในสมัยก่อนนะพี่นะครับก็อาจจะมีเป็นไปได้นะพี่นะพวกลงรักแปะทอง นะครับเก็บสภาพผิวพระพี่ดูเม็ดตายังเด้งอยู่เลยนะพี่นะเนี่ยมีทั้งหน้าทั้งหลังนะพี่รอยดำๆนะครับอาจจะทาแบบบริเวณหน้านะครับและหลังก็อาจจะทาแบบไม่ทั่วทั้งเหรียญ นะครับพี่เนี่ย นะครับทองนี่มีความแห้งนะครับอักขระยันต์ยังเห็นชัดเจนนะตัวอะไรเป็นตัวอะไร นะครับพี่นี่ ลาภผลพูนทวีนะครับเหรียญสวยเดิมผ่านสภาพการใช้มาบ้างครับพี่ ทองเก่าแห้งมากนะพี่นะเนี่ยเอาเจ็ดร้อยบาทละกันพี่เอาเจ็ดร้อยบาท นะครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมพี่หมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบสอง หมายเลขยี่สิบสองเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่า นะครับนะเขาเรียกเป็นพระปิดตาบัวฟันไอเข้ไหมพี่นะครับนะเนี่ย พระปิดตาเนื้อตะกั่วบัวฟันไอเข้ป่ะพี่นะครับเขาเรียกกันแบบนี้ไหมพี่นะครับเนี่ยน้องเคยไปดูมาแล้วนะพี่นะทีหนึ่งนะครับพี่องค์นี้ครับ น้องเคยไปดูมาแล้วนะครับและแจ้งกับ เจ้าของไปแล้วนะครับว่า นะพี่นะถ้าน้องให้น้องมาเอาเนี่ย นะครับนี่ไม่ต้องแกะกรอบออกนะพี่นะเนี่ยกรอบเนี่ยเขาเรียกเป็นนาคไว้พี่ นะครับเรียกเป็นนาคไว้พี่นี่ดูสภาพนะพี่ นะครับ พี่เขาไปเอาแกะกรอบออกนะพี่นะเนี่ยเลยเป็นสภาพเนี่ยพี่นะครับเขาเลี่ยมนาคไว้ นะครับก็ไม่รู้ใช้อะไรงัดนะพี่นะเนี่ย เอาตามสภาพแล้วกันนะพี่นะตามสภาพหรือดูรอยจานเนี่ยพี่นะครับน้องมองเป็นหลวงปู่ศุกร์เลยนะนะครับเนี่ย เนื้อตะกั่ว นะครับบัวฟันเข้หลวงปู่ศุกร์วัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อเก่ามากนะพี่นะ เสียดายเนี่ยพี่อือหือ นะครับน้องบอกว่าอย่าไปแกะอย่าไปแกะนะเนี่ย แต่เราก็ห้ามเขาไม่ได้พี่นะครับเพราะตอนนั้นเป็นของเขาอยู่นะพี่นะอ่ะ ลองดูครับพี่พระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่าบัวฟันเข้พี่เอาห้าร้อยพี่นะ เอาห้าร้อยบาทนะพี่นะน้องอยากเปิดแพงๆมากเลยพี่เสียดายบริเวณนี้มากนะครับนี่ จานเด้งๆพี่หมายเลขยี่สิบสอง หมายเลขยี่สิบสาม เหรียญเกจิเก่าพระครูกาชาดวัดใหญ่ นครศรีธรรมราชนะครับ เหรียญสวยจัดเลยพี่องค์นี้นะครับ เหรียญวัดใหญ่นครศรีธรรมราชนะ พระครู กาชาด เป็นเหรียญสวยเดิมครับพี่โอ้โหเป็นเนื้อ คมมากนะพี่นะนี่เหรียญสวยคมมากนะครับนะ สองสี่แปดสองนะครับ บางคนนะพี่นะครับนะเขาจะเหรียญมาเห็นว่าเฮ้ยพระใหม่ลักษณะนี้ไม่มีใครเล่นมันนะครับบางทีเขา นะพี่นะพระบางท่านเนี่ยพี่นะครับเขาเก็บดีเหมือนแบบว่า อย่างกับรูโรงปั๊มเลยนะพี่นะ สวยกิ๊บพี่นะครับดูเส้นขนแมวแล้วดูแววตาพี่นะครับจมูกนี่ร้อยเลยนะ นะครับจมูกนี่ร้อยเลยพี่แล้วนะครับลองดูเนี่ย สวยจัดนะพี่นะสวยมากนะครับนี่ เนี่ยพี่โอ้โห นะครับพระครูกาชาดวัดใหญ่นครศรีธรรมราชสองสี่แปดสองเก่าสวยพี่นะครับนะเอาเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ อ่าเอาเจ็ดร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามครับพี่ นะครับหมายเลขยี่สิบสี่ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับเหรียญกลมรุ่นสองปีหนึ่งห้า เนื้อทองแดงลมดำ เขาเรียกยันอรหังอะไรนะพี่นะเขาเรียกอรหังตาบอดหรืออะไรสักอย่าง นะครับ เผื่อเจอสายพี่เผื่อเจอสายนะครับวิบวับประหลอดเด้งจัดนะพี่นะดูดูเนี่ย เหรียญกลมรุ่นสองครับหลวงพ่อกวย ชัยนาท นะครับเหรียญสวยเดิมเก่าครับพี่นะครับนะ ปีหนึ่งห้านะพี่นะปีลึกนะครับนะปีหนึ่งห้านะ เหรียญรุ่นสองเหรียญกลมอ่ะนะครับเนื้อทองแดงลมดำนะพี่นะหมายเลขยี่สิบสี่พี่ นะครับเอาหกร้อยพอแล้วกันพี่นะครับเอาหกร้อยพอนะครับวันนี้นะครับมียี่สิบสี่รายการพี่นะครับสนใจรายการใดก็ลองดูนะพี่นะติดต่อสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยพี่นะครับเน้นย้ำอีกครั้งครับพี่ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะอ่าลองดูนะครับทุกท่าน ทุกคน นะครับพี่นะทุกรายการนะพี่นะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับนะ รายการนะครับราคามิตรภาพทุกท่านอยู่แล้ว นะพี่นะต่อได้หมดนะพี่นะแต่น้องขอกำไรนิดนึงนะพี่นะช่วงนี้อะไรก็แพงนะครับพี่นะเดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนครับพี่พบเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับผม